ดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้จะเห็นว่ามีไพ่สี่ใบสองเซตใช่ไหมคะ เอ่อสืบเนื่องมาจากตรงที่ว่าในบางคนที่ติดตามช่องเนี่ยเขาจะงงๆว่าเอ๊ะเห็นบอกว่าไพ่สี่ใบเนี้ยเวลาเราถามว่าเขาคิดยังไงกับเราเป็นดวงของเขาอ่ะแล้วดวงของเราอยู่ไหนแต่บางคนงงใช่ไหมคะเอ่อครูก็เลยเอ่อชี้แจงง่ายๆอย่างนี้กันแล้วกันว่าเราทำเป็นสองเซตก็ได้เราจะได้เข้าใจอย่างในกรณีตรงที่ว่าน้องๆบางคนถามว่าเขาคิดยังไงกับเราประเด็นแรกนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าดวงของคนที่เขามาถามเราเนี่ยดวงความรักเขาเป็นยังไงเปิดไพ่สี่ใบแรกเลยเราถามถึงคนที่เราชอบใช่ไหมคะว่าเขาคิดยังไงกับเราดังนั้น คำถามสารตั้งต้นเลยต้องถามว่าดวงความรักของเขาเป็นยังไงก็เปิดไพ่สี่ใบมาดวงความรักของคนที่เราสนใจน่ะเป็นยังไงนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สามเหรียญ สามดาบหัวกลับ หนึ่งเหรียญหกดาบตรงนี้จะอ่านเป็นอะไรได้บ้างก็แสดงว่าสภาวะของคนที่เราชอบเอาแบบง่ายๆสั้นๆง่ายๆนะเดี๋ยวครูขอเลื่อนขอเลื่อนขาตั้งกล้องแป๊บนึงเอาแบบสั้นๆง่ายๆก็คือว่า คือคนที่ คนที่เราชอบน่ะก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็เหมือนอยากจะมีรักใหม่นะคะเอ่อแล้วก็ตำแหน่งที่สองเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ แสดงถึงสิ่งที่ค้างคาใจเขาหรือปัญหาที่คาใจเขาตอนนี้ก็คือเป็นไงฮะเขาก็คิดว่า ตอนนี้ฟื้นตัวแล้วสามดาวหัวกลับมันแปลเรื่องการฟื้นตัวเขาก็ฟื้นตัวและอนาคตเขาก็คิดว่าเขาอยากจะมีรักใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นไงคะใบสรุปมันเป็นหกดาบก็คืออยากจะมีรักใหม่แต่เขาก็จะไปเรื่อยๆก่อนคือยังไม่ได้ยังไม่ได้เน้นหนักว่าเป็นใครอะไรยังไงคือเหมือนกับว่าขอดูไปเรื่อยๆ เราก็จะรู้แล้วว่าสภาวะความรักของคนที่เราแอบชอบเนี่ย เขาแบบเปิดรับสำหรับ คนที่ จะเข้ามาเรียกง่ายๆว่าคนที่เราแอบชอบเขาก็พร้อมที่จะมีรักใหม่แล้วเราก็จะรู้เลยว่าอืมเขาเพิ่งฟื้นตัวจากความเจ็บปวดนะ มาคำถามว่าเขาคิดยังไงกับเราหนึ่ง สอง สาม สี่ สองดาบเก้าไม้ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่สามถ้วยบางคนเห็นไพ่สามถ้วยแบบอืมอืมอืมน่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแสดงว่าเขาก็ต้องสนใจคือจริงอยู่ว่าไพ่สามดาบตัวเนี้ยเอ้ยไพ่สามถ้วยตัวเนี้ยมันก็แปลว่าสนใจหรอกแต่ว่าสนใจระยะต้นไงอ่ะทีนี้เรามาก่อนนะคะตำแหน่งที่หนึ่ง ถามว่าเขาคิดยังไงกับเราถ้าในกรณีตรงที่ว่าเจ้าชะตาคนที่ถามเคยไปพูดคุยกับเขามาแล้วเนี่ย ง่ายๆเลยเขาก็มองว่าอืมคนนี้แหละคนนี้เคยคุยกันแล้ว เก้าไม้เป็นยังไงคะสิ่งที่เขาคิดก็คือแบบอืมเขาอยากจะดูไปเรื่อยๆก่อนอะอารมณ์ประมาณว่า สิ่งที่เขาค้างคาใจก็คือหรือสิ่งที่เขาคิดเอาไว้คือเขายังไม่อยากจะรีบอะ มันต่อเนื่องมาจากเซตที่แล้วเราจะเห็นตรงที่ว่าเขาได้ไพ่สามดาบหัวกลับใช่ไหมเพิ่งฟื้นตัวดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยอาจจะมีการปิดกั้นตัวเองอยู่บ้างไม่รีบนะคะคือเก้าไม้เนี่ยมันแปลว่า Save ไว้ก่อน มันแปลว่า save ไว้ก่อน นั่นก็แสดงว่าเขาคิดว่าจะมีรักใหม่ แต่เขายังไม่อยากจะรีบกระโดดเข้าหาใครสักคนหนึ่งที่ เข้ามาหาเขานะคะ Wheel of Fortune อนาคตที่คิดเอาไว้ เขาก็คิดว่าไงคะ เขาก็จะ Wheel of Fortune เนี่ยมันแปลเป็นในลักษณะของการเข้าสังคม การพบปะเจอเจอผู้คนเจอผู้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย คือนั่นก็หมายถึงว่าเขาอาจอยากจะค่อยๆเลือกค่อยๆเฟ้นไปในอนาคต เขาอาจจะคิดว่าเขาเขาคิดไม่ใช่อาจจะคิดนะคะ เขาคิดว่าอืมเขาน่าจะเจอใครนั่นแหละ จากตรงที่เขาเข้าสังคม แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ทำกิจกรรมแบบเดียวกัน คือ Wheel of Fortune เนี่ยนะคะมันหมายถึงว่า เอ่อคนเขาจะเลือกคนจากตรงที่ว่าคนคนนี้ทำกิจกรรมหรือชอบอะไรคล้ายๆกับเขา เขาคิดว่าเขาจะเลือกแบบนี้นะ คือเหมือนกับว่า มีความชอบอะไรคล้ายๆกันก็น่าจะดี ทีนี้ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายได้สามถ้วยไอการที่ได้สามถ้วยเนี่ยมันก็เป็นประเด็นตรงที่แบบบางคนบอกว่า อืม อันนี้ก็แปลว่าเขาน่าจะชอบใช่ไหมอ่ะเขาชอบใช่ แต่ชอบแบบไหนล่ะ ชอบแบบสามถ้วยเนี่ยมันหมายถึงอะไร ชอบแบบสามถ้วยเนี่ยมันเป็นการชอบแบบแบบเริ่มต้นน่ะ คือแบบหมายถึงก็เป็นในลักษณะตรงที่แบบเออพูดคุยกันนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความสนใจชอบพอก็พูดคุยกัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพราะเราเอาเอามาอ่านกระทบคือมันเหมือนกับว่าโอเคก็ชอบที่จะคุยด้วย แต่เป็นยังไงคะ สะท้อนกลับมา เหมือนเดิม คือเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้เทใจอะไรไปเต็มที่เป็นเพราะว่าเขาอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเจอคนมากๆอะไรอย่างนั้นนะคะ คือดังนั้นตรงนี้หวังว่าคงจะ คลายข้อข้องใจให้ในกรณีตรงที่ว่า บางคนบอกงงตรงที่ครูบอกว่าเอออันนี้เป็นดวงฝั่งตรงข้ามทีนี้แยกให้เห็นสองเซตเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคล่องแล้วอ่านอ่านเซตเดียวซ้อนกันก็ได้คล่องแล้วนี่คือหมายถึงเอ่อ รู้ความหมายไพ่เยอะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ชัวร์ พอจะดูให้เพื่อนหรือดูให้ใครก็แล้วแต่ถามมีมีเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักมาถามว่าเออ เขาคิดยังไงกับพี่หรือเขาคิดยังไงกับหนู เราก็เปิดดูสถานะก่อน เปิดดูสถานะความรักของคนคนนั้นที่เจ้าชะตาถามถึงก่อน แล้วค่อยมาเปิดในคำถามที่สอง นะคะ ก็พอน่าจะ ทำให้ได้คำตอบหรือคลายข้อข้องใจในสำหรับคนที่สงสัยในเรื่องตรงนี้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนฟ้าคะนองตกแถวบ้านครูเนี่ยตกตั้งแต่ตีห้าเพิ่งมาหยุดตอนเวลาเก้าโมงครึ่งเนี่ยช่วงนี้ใครทำงานเดินทางก็รักษาสุขภาพนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ทั้งโควิดทั้งไข้หวัดใหญ่ก็ระบาดฝนตกอีกเดินทางก็ระมัดระวัง take care ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่าน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ